ทำไมต้องไปซัมเมอร์ระยะเวลาแค่สั้นๆ 1 เดือนนะคะ น้องจะได้อะไร สวัสดีค่ะ พี่ตุ๋มจาก Dream Abroad นะคะ วันนี้พี่ตุ๋มจะมาแนะนำโครงการ Summer Camp ต่างประเทศ ทุกปีเนี่ยทาง Dream Abroad ก็จะมีจัดเป็น Summer Camp แบบกรุ๊ปหรือว่าจะเป็นแบบซัมเมอร์ที่น้องๆเดินทางเองแล้วก็ไปจอยกับกลุ่มที่ตอนไปถึงประเทศนั้นก็ได้ค่ะ เอ๊ะทำไมต้องไปซัมเมอร์ ผู้ปกครองบางท่านอาจจะคิดว่า เอ้ยระยะเวลาแค่สั้นๆ 1 เดือนนะคะ น้องจะได้อะไรนะ ซึ่งจริงๆมันก็จะแบบแล้วแต่ ลักษณะบุคลิกของน้องๆแต่ละคนนะ น้องบางคนที่จะไม่ได้แบบมีความกล้าที่จะในการเดินทางหรือว่าในการอยู่ด้วยตัวเอง
No.
คือโครงการซัมเมอร์เนี่ยมันเหมือนแบบเข้าไปเปิดใจ ไปแบบเหมือนกระตุ้นให้เขาได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งมันก็ค่อนข้างเป็นการประนีประนอมนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าผู้ปกครองจะส่งน้องไปเป็นปีแล้วถ้าสมมติว่าเอ้ยน้องอยู่ไม่ได้จะแบบเกิดปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะ เราอยากดูก่อนว่าเอ้ยน้องจะพร้อมไหมนะคะ การไปซัมเมอร์เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าสมมติว่าน้องๆที่แบบไม่ได้อยากจะไประยะยาว อยากจะแบบเหมือนมีประสบการณ์เดินทางไปต่างประเทศนะคะ รู้จักวัฒนธรรมไปเรียนรู้ว่าเอ๊ะห้องเรียนของที่ต่างประเทศเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆมีทัศนคติยังไงบ้าง
Oh, wow.
เป็นโครงการที่ดีเลยนะคะ
Good.
ที่เด็กๆจะได้เข้าร่วมนะสำหรับที่ Dream Abroad เรามีจัดอยู่ 3 ประเทศ ประเทศแคนาดา นิวซีแลนด์ แล้วก็ประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไปสำหรับซัมเมอร์ยอดฮิตนะคะ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ เราจะมีทั้งแบบที่เป็น 1 เดือนแล้วก็ 2 เดือน เราจะจัดในโรงเรียนมัธยม น้องๆจะได้เข้าเรียนในชั้นร่วมกับเพื่อนๆที่เป็นนักเรียนพื้นที่ได้พักกับ host family และพี่ๆที่เป็นทีม leader ที่พาน้องๆไปเนี่ยก็จะอยู่กับน้องๆตลอดเราจะมีทริปวันเสาร์นะคะ
Good.
พาไปเที่ยวแล้วก็จะมีทริปปิดท้ายเป็นแบบ3 วัน 2 คืนสำหรับ 1 เดือน หรือเป็นทริปยาวแบบ 7 วัน 6 คืนนะคะท่องเกาะใต้กันค่ะ
Oh, wow.
ซึ่งสนุกแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับประเทศแคนาดาเราก็จัดในโรงเรียนมัธยมเหมือนกันค่ะ ซึ่งจัดในเมืองเลยนะคะ น้องๆจะได้อยู่ในแวนคูเวอร์เลยค่ะ น้องจะได้ลองใช้ชีวิตเป็นนักเรียนมัธยมในเมืองนะคะ ได้เดินทางไปโรงเรียนค่ะ โดยใช้ city bus หรือว่าเป็นรถไฟฟ้า อันนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับสายที่แบบไม่ค่อยชอบนอกเมืองเท่าไหร่ไปสั้นๆก็อยากได้ความศิวิไลซ์อยากได้แบบเอ้ยเลิกเรียนเราไปแบบเดินเล่นไปห้างหรือว่าไป park ไปไหนๆได้ที่แบบสะดวก อันนี้ก็จะแนะนำซึ่งเราจัดใน Vancouver School Board เลยนะเขตนี้เนี่ยเป็นเขตการศึกษาหลักของเมืองเลยค่ะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาจะไม่ได้ รับนักเรียนระยะสั้นแบบนี้เท่าไหร่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะของนักเรียนจากประเทศไทย
Oh, wow.
สุดท้ายนะคะเป็นซัมเมอร์ประเทศอังกฤษค่ะ น่าสนใจคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เราจัดกัน 3 สัปดาห์ในลอนดอน โรงเรียนที่เราจัดเป็นโรงเรียนภาษา แต่ว่าน้องๆนะคะ ก็จะไม่ได้เรียนกันเองกับแค่เด็กไทย น้องๆจะได้เจอเพื่อนต่างชาติที่เป็นเยาวชนด้วยกันญี่ปุ่นฝั่งยุโรป
Wow.
อเมริกาใต้อะไรประมาณนี้ก็มีนะคะ หลากหลายเชื้อชาติมากๆน้องๆจะได้เรียนในชั้นเรียนตามเลเวลภาษาอังกฤษของตัวเอง
Good.
เรียนกับเพื่อนต่างชาติ และก็ตอนไปทัศนศึกษาก็จะมีteam leader ที่เป็นชาวอังกฤษ native speaker นะคะ พาน้องๆไปทัศนศึกษาตามจุดต่างๆ ซึ่งลอนดอนเนี่ย museum เยอะมาก
Oh, wow.
มีแบบที่เราจะไปเรียนรู้ศึกษากันได้เยอะมากๆ นอกจากนั้นก็ยังมีทริปต่างเมืองด้วย เริ่มอยากไปสักแคมป์หนึ่งหรือยังคะ ติดต่อพี่ๆ Dream Abroad ได้ทุกช่องทาง